It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
กูอยู่ไอบักกว่าพี่
นายทำอะไรอยู่เนี่ยนายทำอะไรอยู่เนี่ย
พี่ ผมมีของธนาคารอยู่2ชุด
เรานายมาหาเรากลางกลางได้ไหมเพื่อน
แต่ว่าไม่แต่
ไอ้นี่ไงดิ
ต้องไปเอาที่
จะให้มาเจอคนรู้จักเพื่อน ได้ไหมเพื่อนเดี๋ยวรอหลักกลาง
เท่าไหร่ครับ
อ้าวยังไม่ได้เปิดไมค์เหรอ ขับรถเที่ยเหรอไอสัตว์ กูกูกู กูกูกู ทำอะไรกันครับ This way, then I show I'm gonna roll on it, keep bang bad new bye ฉันไม่เอามาไหม แล้วมึงทำไมไม่หลับโทรศัพท์ล่ะ
Drip too hot, step too close, the fuck around down up this way, then I show I'm gonna roll on it, keep bang bad new bye ฉันไม่เอามาไหม แล้วมึงทำไมไม่หลับโทรศัพท์ล่ะ
Drip too hard, don't stand too close, you gon' fuck around and drown. Off this way, doing all these shows. I've been on the road, I don't care where I go, Long as I get paid, bad little vibe, she been on my mind.
โอ้
มีอะไรมีอะไร
มีนะเพื่อนคุยดู
อะไร
เนี่ยเพื่อนเรา
อะไร
เห็นนายถามหาเพื่อนนายน่าจะคิดถึงอ่ะ
โอ้
คิดถึงพูดเงี้ยเพื่อน บอกว่าคิดถึง
คิดถึงเฮียอะไร
ใช่ปะล่ะ คิดถึงนายลองพูดแบบเราดิเพื่อนคิดถึงไม่คิดถึงกูไงกูคิดถึงมึงเนี่ยได้ไหม
คิดถึงอะไร ทำไม
ไม่ก็กูคิดถึงมึงอ่ะแบบเพื่อนแบบ ใช่ปะล่ะแบบคิดถึงอ่ะ
คิดถึงอะไร
ก็กูคิดถึงมึงอ่ะ
เออแล้วไง
ก็ให้มึงมาหานี่ไงเพื่อนเห็นว่า
ที่มึงจะมาพิศวาสที่อะไรกูกูเพิ่งมาแบบเมื่อวานมึงก็เพิ่งเจอกูมึงจะพิศวาสที่อะไรกู
ไม่ก็เมื่อวานมึงโทรมาหากูไม่ใช่หรอว่าแบบเอออะไรอะเมื่อวันไหนวะเมื่อวันสองวันที่แล้วหรือเมื่อวานไม่รู้จำไม่ได้ละแต่ก็แบบใช่ปะล่ะแบบ คิดถึงอะแบบมาปะมาปะอะไรเนี่ยเพื่อนใช่ปะล่ะ
บอกไม่มีข้าว
พูดถูกปะล่ะเพื่อนแต่วันนี้ก็มาแล้วไงมาแล้วเพื่อนยืนอยู่นานๆเห็นป่ะเพื่อน
ไม่รู้
หรอ
คือแบบเขาพกข้าวเหนียวมาพร้อมจิ้มมาเพื่อน
อืม ก่อนหน่อยได้ไหม เอ๊ะ หยอกเลยหยอกเลย
<laughs> แต่แล้วพกข้าวเหนียวมาเพื่อน
มากอสองเลยมาขึ้นมา บาเวนไม่ว่างบาเวน ไม่ว่าพี่หรอก
เอานายเราเนี่ย
ใช่ใช่ อันนี้ใครเบิร์บหรอ ดูไงเบิร์บ
แต่ เห็นนายทำหาไงวันนั้นนายทำหาใช่ปะล่ะก็มาแล้วเพื่อน
อ๋
เราเรียกแจ็
แต่
อ
คกี้อ่ะ
วันนี้เขามาเขาพกข้าวเหนียวมาเพื่อน
จริงแล้วแจ็คกี้ครับแจ็คกี้
เขา เอาเป็นว่าแบบแค่นายเห็นนายก็แบบมีความสุขไปใช่ไหมล่ะเพื่อน
หรอ
เอาก็ไม่รู้ว่านายคิดถึงไหมล่ะ เอาตรงนายคิดถึงแหละเพื่อนแต่นายปากแข็งไงใช่ไหม
ไม่นะ
โอ้ย
เอ้าพี่แจ็คออกมาเลยครับพี่
เดี๋ยว คิดถึงอะไรมึงเขายังไม่เข้ามาหากูเลยเพื่อนไม่ต้องคิดถึงอะไรบ้าเปล่า
ไม่เพื่อน มันไม่เกี่ยวเพื่อนที่แบบผู้หญิงจะเข้ามาหาเราหรือเราเข้าไปหาเขาว่าเพื่อนมันไม่เกี่ยวเพื่อน
ทำไม ทำไม
เราก็เข้าไปหาเขาได้ใช่ไหมล่ะเพื่อน
กูไม่เดินเข้าไปหาผู้หญิงหรอกนะคนอย่างกูอะเข้าใจปะ คือกูเท่อะเอาง่ายๆคือกูหล่ออะ กูเท่อะ
โอ้โห
แบบอะไรนะอร่อยอ่ะ
คือคนแม่งเท่อะเข้าใจปะ
โอ้โห
คือกูเท่อะ เออแล้วกูแม่งเกิดมาเท่ไง
ก็คือแบบต้องให้แบบเดินเข้ามาหานายถูกปะ
ธรรมดาอยู่แล้ว
แม่งเอ้ยกูต้องไปตายกี่ชาติวะถึงจะเป็นแบบนี้วะ
<laughs>
เอาดีดีพี่หนึ่งเลยเหรอเลขหนึ่งเหรอพี่
แต่
พี่หัวหมี
ว่าไงครับ
มาหาคนนั้นเหรอ
เขามาหาพี่ครับน้องพี่ไม่ได้มาหาเขาใช่
อ๋อเหรอคะ
พี่เปล่านะเขามาเอง
พี่ป่าเขามาเองเหรอ
ใช่
คือบอสพี่เขาแบบไม่เดินหาผู้หญิงไงผู้หญิงต้องแบบมาหาไง
แต่เขาเป็นบอสเหรอ
ธรรมดาครับคนมันเท่อะ
โอ้พี่โคตรเท่เลยอ่ะ
รุ่นใหญ่ครับเขารุ่นใหญ่คนเนี้ย
ใช่ไหมพี่เท่ไหม
พี่เท่ครับพี่เท่ครับ
น้องช่วยตอบพี่ว่าพี่เท่ไหม
เว้ย
<laughs>
เท่ที่สุดเลย
สวย
พี่แบบว่าสุดยอดไปเลยอ่ะ
สวยครับน้อง
ลองตอบเขาดิเขาหล่อไหม หึ เขาหล่อไหม หนูบอก
กระโดด
ว่าหล่อไหมล่ะ
พี่หน้าหมีนี่เหรอ
ใช่ใช่หนูว่าเขาหล่อไหม
อืม
ดอมั้งคะ
นายคนหล่ออ่ะเพื่อนนายหล่อจริงดูดีด้วยดูดีนายหล่อชัดอ่ะ
ดี
ไหนไอเกมมึงนี่นะ
แค่ถ้าพี่เขาถือกาแฟเขาก็เท่แล้วอ่ะ
แกเท่ไหมล่ะเขาเท่บอกแล้วเขาไม่มีหรอก
มีเพื่อนไปด้วยไอโปเต้
ยอด
อะไรพี่
มีเพื่อนไปด้วย
เพื่อนพี่คนไหน
บอกเดี๋ยวเพื่อนไปด้วย
คนนี้หรือเปล่าเพื่อนเจ๊อ่ะ
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เพื่อน
ว้า
คนนี้หรือเปล่า
ย
ไม่รู้
เฮ้ยอย่าหล่ออ่ะหล่อไป หล่อไปไหนเนี่
แล้วใครอะมึงเรียก
ไปไป
ยเอ้ย
ใครมา
อ๋อ
ไม่แบ่งให้คนอื่นเลยไงแจ็คพอแล้ว
หัวหมีมีตั้งหลายคนที่เนี่ย
อ่ะเจ๊ก็น่าจะรู้จักเพื่อนผมหลายคนใช่ไหมอันนี้คือแบบเพื่อนผมที่หล่อที่สุดอ่ะ
หล่อเกินไอ้เหี้ย
คือหล่อสุดในโฮปอะคนเนี้ย
เออเอางี้เจ๊ลอง
อะไร
โอ้ยมึงก็อวยกันเกิน
ไม่เจ๊ลองถามเขาดิคนเนี่ยใครเนี่ย
สวัสดีครับ
เจ๊
สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดหล่อ
อืม
นายก็หันดิเพื่อนนายเคยดูนี่ไหมเพื่อนคลิปใน TikTok กับเพื่อนที่แม่ค้าเด็กสุดหล่อเพื่อน
พี่แค่ถ้าถือกาแฟเขายังเท่เลย
เอ้ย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 
หล่อไปอ่ะ
เขาเป็นตัวรับไงบางทีเขาพูดไม่ได้ไง แต่จริงๆเขาหล่อเขาหล่อจัดเลย
ไม่แต่วันนี้เจ๊พกข้าวเหนียวมาสงสัยน่าจะได้ไปกินลาบแล้ววันเนี้ย
เยี่ยมเยี่ยม
ฮะ
ใช่ไหมล่ะ
โปเต้น้องพี่เซลฟี่เลย เซลฟี่เลย
หล่อเกินอ่ะพี่เบื่อความหล่อนี้ไว้เหี้ยกูอยากขี้เหร่ว่ะอยากแบบ อยากเกิดมาแล้วขี้เหร่สักครั้งในชีวิตไปเหี้ยนะทำไงดีวะ เหี้ยไปไหนก็แบบมีทรงมีสาวไอ้เหี้ยโอ้ เบื่อว่ะ เบื่อจริงนะเว้ยบางทีอ่ะ แม่งคนแม่งเกิดมาหล่อนะ เนี่ยจริงอะ เหี้ยหล่อจัดอะเว้ย ใครมันจะไหวอะ อีอ่ะหล่อไปน้อง จะเกิดมาแบบ ชาตินี้อะ
มึงไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนเพื่อนมึงจะไปไหน
ชาตินี้อะ บ่าวผมมาดูตึกปูนด้วย ดูเฉย
กลับเพื่อนกลับเพื่อนกลับเพื่อนกลับมาเพื่อนขอแล้วเพื่อนกลับมาเพื่อน
คนอื่นเล่นเกมเล่นตัวเอาเรื่อง
โอ้โห โอเค ฮะคนอื่นเล่นเกมอะไรโอเคได้ แคมป์อะไรครับมันสร้างเสร็จแล้วครับน้องคงแคมป์อะไรไม่มีหรอก
ไม่
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
เอางี้
โอ้
แป๊บนึงนะหนู
โหกูเจอผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว
จะพึ่งตอนเนี้ยคือแบบ
กูเจอไม่หยุดเลย
เอางี้ผมมีเนี่ยผมมีพอร์ตอยู่
เรียกกูทุกวันคนนี้เรียกกูทุกวัน
เจ๊ไปพอร์ตไหม
โอ้โห
ไม่เอา
เจ๊ไปพอร์ตไหม
กูว่าเดี๋ยวกูได้จ้างงานเขาสักงานหนึ่งอะเอาง่ายๆเดี๋ยวกูไปผับเลยกูจ้างเขาแบบ 15 ชั่วโมงอะ
ก็ไปฟาร์มไงไปฟาร์มไปพอร์ตไงขับพอร์ตอะ
เรียกกูทั้งคืนอะอย่าให้หยุดพูดนะชื่อกูอะ
ไม่กิน
พี่เจแม่
ครับน้องว่าไงครับน้อง เดี๋ยวน้องแป๊บนึงนะน้องเดี๋ยวพี่ขอแป๊บนึง
เจพี่
Thank you
ไม่แล้ว
รู้มือนะรู้มือ
เพื่อนเรานาย จะไปฟาร์มไม่ใช่เหรอเพื่อนใช่ปะ
ไม่ใช่
เราได้ข่าวมา <laughs> ผมไม่ใช่
<laughs> ไม่ได้ไป ว่าไงครับ
ว่าไงคะ
เฮ้ย เราไปกันดีป่ะเฮ้ยเขาจะจีบกันแล้วไปกันด้วย คนเขาจะ
<laughs>
10
ไอ้นี่กันพอรักกันเพื่อนออกหน่อยเว้ยไปมาหน่อยเว้ยแก๊งเรามาเว้ย
อ่ะน้องชายเขายังไม่อยู่ที่มีความรัก
คุยด้วยแล้ววันที่10
ออกมาหน่อยเว้ยออกหน่อยเว้ย
คุยด้วยแล้ววันที่10
อะไรนะครับ
วันที่10วันนี้วันที่10ครับ
ใช่ครับ เสียงเป็นไรครับเสียงแปลกๆนะวันนี้
เป็นไรครับ แปลกเหรอ
อือฮึ มีเวลาแป๊บเดียวนะครับ
รถเราเอาสีอะไรนะสี เขียว
ใครขโมยรถกูอ่ะ อ๋อไม่ใช่
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
เวลาแป๊บเดียวคือ
จะไปแล้วครับ
ไปไหนครับ
จะไปจาก
ไปไหนนะ
รวยอะไรหรอ
ไป ไปทำธุระครับ
ไม่มีหรอกเนาะ
ครับ
แต่งตัวอะไรครับเนี่ยวันนี้ธีมอะไร
ไอครับน้องชาย
ทำงานครับ
อีกแล้ว
ทำด้วยเหรอครับ
ครับ
อีกแล้ว
แล้วนี่ตีมอะไรครับ
คนใต้ครับ ชายแดน
หรืออยากมีความรักนะ เราไม่ใช่ มีความสวย
แคมป์หน้ามึงอะ
เราไม่ได้อยู่ในสายตาอยู่แล้วเราไม่ต้องแรงอะไร
ทำอะไรวันนี้มาทำอะไร
ฟาร์มครับ
ไม่เจอกี่วันครับ
สาม
คิดถึงไหมถาม คิดถึงหรือเปล่า ฮะ
ทำไมคะ คิดถึงเหรอ
ไม่ครับ ไม่คิดถึงหรอก
เอ้า
เออเออมึงตั้งเลยมึงตั้งเลย
ใจดำ
กลับไซหัวหน้ามาละ
จะไปแล้วครับจะไปแล้วนะ
ครับไปเจอกันครับ
ครับผม อืมอืม อืม ก็ชิลอะน้องคือแบบพี่ชิลอะพี่ตึงอะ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  คนอย่างพี่ไม่บอกผู้หญิงไม่บอกคิดถึงผู้หญิงง่ายๆหรอกน้องเข้าใจปะคือแบบคือพี่เท่อะ คือคนเท่เขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกเข้าใจปะ คนเท่ๆคูลๆอะ น้องกูยืนรอแบบขาแข็งอะไอ้เหี้ยกูไปนั่งอยู่กับสาวไอ้สัส <laughs> เป็นคนที่นำได้ดีจริงๆแหม่น่าเคารพนับถือสุดๆยืนรอกันขาแข็งไงไอ้เหี้ยดีกูไม่ให้แม่งหกสูงไอ้สัส
ใส่ไม่ถึง40เลยพี่มีประมาณ20กว่านะพี่
มินอะมินไปไหนอะเด้อ
กำลังตามพี่
กูว่าหลับ มันไม่สงสัยเราเพราะเราใส่ชุดเดิมไงล่ะ